สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้นะครับก็ เมื่อวานนี้ก็ได้หยุดอัดคลิปไปตั้ง2วันแล้วนะครับก็วันนี้นะครับ จะมา ดูวิธีการ นะครับเพราะว่ามีข่าว มาแจ้งแล้ว นะครับว่าธอส.เนี่ยในปี 2568เนี่ยเขาได้ทำการ ยกสินเชื่อ บ้านสุขสันต์นะครับใน โครงการมาตรา33หรือว่าม33เรารักกันนะครับแล้วทีนี้ นะครับธนาคารธอส.เนี่ยเขาแจ้งมาที่ ใน Google นะครับเราจะสามารถหาได้อย่างไรวิธีการดูนะครับอันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตอัดหน้าจอเพื่อให้เห็นกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตอัดหน้าจอนะ โอเคนะครับก็ได้ทำการอัดหน้าจอที่เรียบร้อยเนาะทีนี้นะครับ การเช็คหรือการทำอะไรก็ตามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการเช็คนะให้เราเข้าไปที่ Google ก่อนนะครับทีนี้ให้เราพิมพ์คำว่าธอส.ในปี 2568 นะครับท่านผู้ชม ก็ในปี 2568 เนี่ยธอส.นะธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ย เขามีโครงการมีสิทธิโครงการนะสิทธิโครงการคืออะไรนะครับและผลิตภัณฑ์เนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยมากมายอย่างเช่นสินเชื่อโครงการสินเชื่อบ้านนะประมูลบ้านมือสองนะครับหรือว่า เงินฝากพิเศษนะครับโดยมีรายละเอียดอย่างไรนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบางคนถามว่าถ้าเราเนี่ย ใช้สินเชื่อบ้านสุขสันต์เนี่ย ถ้าเราเนี่ย มีสินเชื่อบ้านสุขสันต์นะขอยกตัวอย่างเลยนะ วันนี้จะมาสอนนะครับเกี่ยวกับสินเชื่อบ้านสุขสันต์นะครับว่าตอนนี้เราจะสามารถดู สินเชื่อบ้านสุขสันต์ได้อย่างไรมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับสินเชื่อบ้านสุขสันต์เนี่ยให้เราดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะสังเกตตรงนี้ก่อน นะครับก็คือ สำหรับผู้ที่ต้องการนะครับรีไฟแนนซ์นะครับลด ภาระนะครับค่าครองชีพนะ อัตรานะครับอัตราเนี่ยดอกเบี้ยเห็นไหม ให้เราสังเกตตรงนี้ดอกเบี้ยปีแรกนะปีแรกเพียงแค่ประมาณ 0.90 กว่านะ 0.99% นะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะเรียกคำว่าเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับมันจะมีตรงนี้นะครับให้เราดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีจุดทับตรงนี้ไว้นะครับ2อันนี้เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหลายคนยังไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์คืออะไรก็คือมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับตอนที่เราเนี่ย ได้ทำการขอยื่น กู้สินเชื่อบ้านไปแล้วหรือว่าเรายังไม่ผ่านการอนุมัติหรือว่าเขาบอกว่าคุณสมบัติไม่เข้าเกณฑ์ไม่เข้าหลักเงื่อนไขนะครับหรือว่า เราเนี่ย เราอายุถึงแล้วและทีนี้เราสมัครไม่ผ่านนะครับอย่างเช่นเราสมัครได้อายุประมาณ20 ปีขึ้นไปนะครับ20 ถึง 60 ปีขึ้นไป เราไม่สามารถสมัครได้แล้วนะครับและทีนี้นะครับหลายคนบอกว่าถ้าอายุ20แล้วทำไมถึงสมัครสินเชื่อบ้านไม่ผ่านนะครับเป็นที่ท่านผู้ชมแหละ นะคือว่า เขาเนี่ย แบ่งให้บางคนนะครับบางคนมีสินเชื่อบ้านแบบไหนเราก็ดูตรงนี้ไป นะครับเป็นสินเชื่อบ้านนะครับ สินเชื่อบ้านรีเวิร์กนะครับ เป็นสินเชื่อบ้านรีวิฟนะครับรีเวิร์บนะมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับและทีนี้ถ้าสมมุติเราสมัครสินเชื่อบ้านไม่ผ่านเนี่ย เราจะสามารถ เอา บ้านได้ไหม นะครับก็คือ ยังไม่สามารถ ซื้อบ้านได้ครับถ้าเรามีสินเชื่อบ้านของธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธนาคารธอสนะธอสก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับผม แต่ว่าถ้าเราสมัครสินเชื่อไม่ผ่านเนี่ยเราจะสมัครได้ตรงไหนนะครับอันนี้ก็ธอสเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะคุณผู้ชม ต้องดูให้ดีก่อน นะครับ ดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการนะครับรีไฟแนนซ์เนี่ยลดค่าครองชีพนะลดภาระค่าครองชีพเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันจะ ดอกเบี้ยปีแรกมันจะเพียงแค่ 0.99 นะครับถ้าต่อปีมันก็กู้ได้ล้านหนึ่งนะ ถ้าสมมุติเราอยากกู้มากกว่านี้มันจะสามารถกู้ได้ไหมถ้าสมมุติเราเนี่ย เราจะคิดให้ดูนะครับ เข้าไปที่เครื่องคิดเลขก่อนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตเอาอันนี้ไปก่อนนะ วิธีการคิดนะครับการคิดก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย 2,600 นะครับ 2,600 หารด้วย 0.99% นะครับ ดูไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะตกประมาณอยู่ที่เนี่ยถ้าเรามีค่างวดบ้านนะ มันจะตกอยู่ที่ประมาณ 262,000 นะครับ626 บาทนะครับจุด26 สตางค์นะครับให้ดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับมันจะมีคำว่า26 สตางค์มานะครับเราไม่ต้องไปดูเลขยาวๆเราไม่ต้องไปยุ่งครับเราอย่าไปยุ่งกับมันนะครับเพราะว่าบางที เราอาจจะไม่รู้ว่ามันโกงเราหรือเปล่าหรือว่ามันกินตังเราหรือเปล่าหรือว่ามันเพิ่มตังเราเพิ่มไหม นะครับเราไม่ต้องดูตรงนี้ดูแค่เนี่ย ดูแค่ตรงหลักแสนหลักหมื่นแล้วก็ตรงจุดสตังค์นะครับให้เราดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับสำหรับวิธีการดูนะ เนี่ยครับ ถ้าสมมุติเราเนี่ยต่อปีเนี่ยกู้ล้านหนึ่งใช่ไหมกู้ล้านหนึ่งเราอยากจะเขาเรียกว่าเราอยากจะกู้ ประมาณ10ล้านทำได้ไหม นะครับ10ล้านเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ10ล้านนะครับ10ล้านนี่ เขาเรียกว่าพิมพ์แบบนี้ก่อน นะครับแล้วก็ หารด้วย 0.99% นะครับก็นี่เห็นไหม เขาบอกว่า1,010,000นะครับ 1,010,101นะเขาเรียกว่า 1,010,101เขาเรียกว่า101นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเช็ค นะครับและถ้าเราเนี่ย กู้ไปเนี่ยมันจะผ่านไหมนะครับเพราะว่าบางคนบางทีบอกว่าบางคนบอกว่ามันไม่ผ่านนะสมัครไปแล้วก็ไม่ผ่านอนุมัตินาน นะครับอนุมัตินานแล้วเขาแจ้งว่าไม่ผ่าน นะครับและทีนี้เราเนี่ยจะแก้อย่างไรนะถ้าเราสมัครแล้วไม่ผ่านอนุมัตินานพิจารณานานจะซื้อบ้านก็ไม่ได้ซื้อบ้านให้ลูกอยู่ก็ไม่ได้เช่าเขาอยู่ นะครับก็ วิธีแรกเนี่ยมันก็ทำได้นะครับแต่วิธีอื่นมันก็ยังทำไม่ได้มันก็ยุ่งยากกว่านี้ นะครับมันก็ยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีเราเนี่ยสมัครไปแล้วสมัครตั้งนานไปแล้วสมัครไปก็ไม่ผ่าน นะครับ หรือว่า ถ้าเราเนี่ยเปิดบัญชีธนาคารธอส.นะธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับแล้วทีนี้ เปิดไปแล้วสมัครไอ้เรื่องสินเชื่อบ้านไม่ผ่านเลย นะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับไม่ต้องกังวลว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านมันจะมีแบงก์อื่นให้คุณสมัคร นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการคิด นะครับ การคิดเนี่ยมันตก 200,000 กว่าบาทนะครับถ้าเราเอาไปคูณ 0.99% มันจะตกแสนกว่าบาทมันจะตก 200,000 กว่าบาทหรือว่า1 ล้านกว่าบาท ครับถ้าเราไปทำแบบนั้นมันจะได้ดอกเบี้ยนะครับถ้าเราเนี่ยจ่ายเยอะนะครับถ้าเรากู้10 ล้านหรือว่าจ่ายเยอะเราก็จ่ายแค่ 3,200 หรือว่า 4,800 นะหรือว่า 5,000 หรือว่า 10,000 ก็ทำได้เหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับก็ วันนี้ก็มีข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ จบไปเพียงนี้ก่อนนะครับถ้าเกิด ใครนะ ที่ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นะครับก็สามารถเขาเรียกว่าโทรอะไรอ่ะเขาเรียกว่าโทร แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาไว้ก่อนนะท่านผู้ชมธอสใช่ไหม เนี่ยธอสสินเชื่อบ้านเบอร์นี้นะครับ 026459000 นะครับ 90009 แล้วก็ 03 ตัวนะครับ 02645 90000 นะครับโทรแค่นี้พอ นะครับเราก็โทรไปสอบถามเขาเลยว่าสินเชื่อบ้านเนี่ยของเราเนี่ย มันอนุมัติทำไมมันอนุมัตินานทำไมมันไม่เข้าเกณฑ์ทำไมมันไม่ผ่านก็โทรไปสอบถามเขา นะครับอันนี้ก็เขาจะให้ข้อมูลดีนะครับถ้ามาถาม พี่บีมเองก็ ให้ข้อมูลไม่ดีนะครับก็ตอบไม่ได้นะอาจจะให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมไม่ตรง นะครับโอเค ถ้าเกิด ใครนะเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืม ที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบีมบิทให้ด้วยนะครับช่องบีมเองนะครับโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ